คราวนี้ก็มีคำถามต่อไปว่าแล้วจะบวกหรือจะหักยอดเงินผลต่างตรงนี้ล่ะนะครับเรามาดูกันนะครับ เราดูแค่เพียงฝั่ง ที่ชื่อธนาคารเท่านั้นเพราะเราทำงบพิสูจน์ยอดเงินฝากเนี่ยเราสนใจแค่เพียงชื่อบัญชีเงินฝากธนาคาร จะเห็นว่าเขาลงบันทึกว่าลดยอดเงินฝากธนาคาร สองพันสามร้อย เท่านั้นเองแต่ความจริงควรจะต้องลดยอดถึง สองหมื่นสามพัน ก็แปลว่าเขาลดยอดน้อยเกินไป เมื่อเขาลดยอดน้อยเกินไปก็ควรจะต้องลดลงอีกเพื่อให้มันเท่ากับที่ควรจะต้องจ่ายจริงคือ สองหมื่นสามพัน คำว่าลดลงอีกก็คือการหักนั่นเองหักเท่าไหร่ครับก็หักด้วยผลต่างคือ สองหมื่นเจ็ดร้อย นะครับ สรุปข้อนี้เนี่ยก็ควรจะต้องไปอยู่ในหัวข้อหักนะครับ เพราะว่าลดน้อยลงไปก็ควรจะต้องลดลงอีกนะครับ สองหมื่นเจ็ดร้อย หัวข้อหัก แล้วเราก็เขียนว่า บันทึกบัญชีผิด ด้วยผลต่างนะครับ สองหมื่นเจ็ดร้อย ต่อไปนะครับ ข้อแปด ธนาคารนำเช็คของร้านอ่อนไหวมาหักบัญชีเงินฝากของกิจการ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ร้านอ่อนไหวเนี่ยเป็นใครก็ไม่ทราบธนาคารได้รับเช็คมาแล้วนะครับก็ควรจะต้องหักบัญชีของร้านอ่อนไหวแต่ธนาคารเนี่ยไปหักบัญชีของกิจการลง จุดตรงนี้นะครับทำให้เราทราบว่าธนาคารลงบัญชีผิดนะครับก็ควรจะต้องไปแก้ไขที่ฝั่งธนาคารนะครับ กรณีจะแก้ไขนั้นก็ต้องไปดูว่าจะบวกหรือจะหัก เมื่อธนาคารนะครับไปลดยอดเงินฝากของกิจการลงคำว่าลดก็แปลว่าหักลงซึ่งความจริงกิจการไม่ควรโดนหักเมื่อกิจการไม่ควรโดนหักกิจการก็ควรจะต้อง มีเงินเพิ่มขึ้นมาจากที่เคยหักดังนั้นเวลาแก้ไขธนาคารก็ควรจะต้องบวกกลับเข้าไปนะครับที่เคยหักนั้นต้องบวกกลับนะครับจึงอยู่ในหัวข้อบวกและเขียนว่า เช็ค หักผิดบัญชี ด้วยยอดเงินที่เคยหักออกไปนะครับ สองหมื่นเก้าพัน แปดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ รายการที่เก้านะครับ กิจการเขียนเช็คสั่งจ่ายเท่ากับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบแปด แต่ธนาคารหักบัญชีเงินฝากของกิจการลง สองหมื่นหนึ่งพัน ข้อนี้เราก็ต้องมาเท้าความก่อนว่ากิจการเขียนเช็คไปเท่ากับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยธนาคารควรหักลงเท่ากับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ตามที่เขียนไป แต่ธนาคารเนี่ยไปหักบัญชีเงินฝากของกิจการลงถึง สองหมื่นหนึ่งพัน เลยนะครับดังนั้นข้อนี้คนที่ผิดก็คือฝั่งธนาคารนะครับเขียนเช็คไปตัวเลขหนึ่งแต่ไปหักบัญชีเงินฝากของกิจการอีกตัวเลขหนึ่งนะครับต้องแก้ไขที่ฝั่งธนาคาร จุดที่เราจะต้องหาก็คือจะต้องแก้ไขด้วยตัวเลขเท่าไหร่การที่จะหาด้วยตัวเลขเท่าไหร่ก็คือการนำตัวเลขที่ผิดกับที่ถูกมาลบกันเพื่อหาผลต่างนะครับ ก็คือการนำ สองหมื่นหนึ่งพัน ลบกับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เก้าร้อยยี่สิบแปด นะครับ ผลต่างที่เกิดขึ้นของสองรายการนี้นะครับ ก็คือ สามพันเจ็ดสิบสอง ตัวนี้คือผลต่างที่จะต้องปรับนะครับ คราวนี้ก็มีคำถามต่อไปว่า แล้วจะต้อง ลงบัญชีอย่างไรครับ เมื่อรู้แล้วว่าจะต้องปรับ สามพันเจ็ดสิบสอง เราก็ต้องมาลงบัญชีที่ผิดกับที่ถูกกันนะครับ แล้วมองที่จุดคำว่าธนาคารเท่านั้นนะครับ เท้าความที่ผิดก่อนนะครับ ที่ผิดเนี่ย นะครับ ที่เขาเคยเอาเช็คไปเข้าบัญชีธนาคารเนี่ยนะครับ เป็นการลดยอดเงินฝากลง ก็แปลว่า ธนาคารนั้นเคยเครดิต เงินฝากของกิจการลงนะครับ ด้วยยอด สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ส่วนเดบิตอะไรนั้นไม่จำเป็นจะต้องทราบก็ได้ เราสนใจแค่เพียงชื่อบัญชีธนาคารเท่านั้น ธนาคารเคยลดยอดเงินฝากธนาคารลงที่กิจการนำไปฝากเนี่ยนะครับ ลง สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ แต่จริงๆแล้วที่ถูกเนี่ยนะครับ ควรจะต้องลดยอดลงเท่ากับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ก็แปลว่าธนาคารนั้นลดยอดเงินฝากมากไป เมื่อลดยอดเงินฝากมากไป ก็ควรจะต้อง บวกกลับเข้าไปนะครับ เพราะว่าไอ้ที่ลดยอดเงินฝากก็คือการหักมากไป เมื่อหักมากไปก็ควรจะต้องบวกกลับในจุดที่เป็นผลต่างนะครับ สรุปแล้วข้อนี้บวกกลับนะครับ ด้วยยอดผลต่างคือ สามพันเจ็ดสิบสอง นะครับ เป็นการบวกกลับ ก็เขียนว่า ธนาคาร ลงบัญชีผิด เขียนเช็คไปตัวเลขหนึ่งแต่ไปลงบันทึกตัวเลขหนึ่งนะครับ ก็เลยจะต้องบวกกลับด้วยผลต่าง สามพันเจ็ดสิบสอง เราก็ได้นำปัจจัยที่ทำให้ทั้งสองฝั่งระหว่างกิจการกับธนาคารนะครับ ไม่ตรงกันมาปรับบวกหักครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปของเราก็คือ เราก็จะต้อง ทำการสรุปยอดรวมนะครับ การสรุปยอดรวมก็คือ การรวมยอดและการหักตามเครื่องหมายที่เราได้ให้ไว้นะครับ ฝั่งกิจการผมก็จะขีดเส้นจบ ฝั่งธนาคารก็เช่นกัน แล้วเราก็รวมยอดเงินมานะครับ เงินฝากที่กิจการ บันทึกเอาไว้นะครับ บวก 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 หัก หัก หักนะครับ ก็จะได้เป็นยอดเงินฝากธนาคารที่ถูกต้องจริงๆ ก็คือ ห้าหมื่นหนึ่งพัน เจ็ดร้อย สามสิบสี่จุดห้าศูนย์ นะครับ แล้วเราก็เขียนว่า ยอด ที่ถูกต้อง ฝั่งธนาคารก็เช่นกันนะครับ บวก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 หักหักนะครับ ก็ได้ยอดเท่ากับ ห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่จุดห้าศูนย์ และอธิบายว่า ยอดที่ ถูกต้อง เราจะเห็นว่า ยอดเงิน ในฝั่งกิจการนะครับ เท่ากับยอดเงินในฝั่งธนาคารพอดี ก็แปลว่าเราได้ทำถูกต้องแล้วนะครับ เมื่อกิจการนะครับได้ทำการปรับปรุงโดยการจัดทำงบพิสูจน์ยอดเงินฝากธนาคารแล้วนะครับ ว่าในตอนสิ้นเดือนนั้นยอดเงินฝากของกิจการที่ควรจะต้องมีเท่ากับเท่าไหร่เนี่ยข้อมูลดังกล่าวที่ทำในงบพิสูจน์ยอดเงินฝากธนาคารนั้นเป็นแค่เพียงข้อมูลทำขึ้นมาไว้ดูเฉยๆนะครับ ว่ายอดที่ถูกต้องควรจะต้องเป็นเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าในกระบวนการบัญชีนั้น พนักงานบัญชีของกิจการ อะไรก็ตามที่กิจการยังไม่เคยลงบัญชีหรือลงผิดพลาดเนี่ยทางฝั่งกิจการก็ควรจะต้องมีการปรับปรุงในสมุดรายวันทั่วไปด้วยนะครับ แต่ในส่วนของฝั่งธนาคารนั้น ก็เป็นหน้าที่ของพนักงานธนาคาร ซึ่งเราไม่ได้ไปเรียนในส่วนที่เราเป็นพนักงานบัญชีธนาคารนะครับ เรากำลังเรียนว่าเราเนี่ยเป็นพนักงานบัญชีของกิจการอยู่ ดังนั้นข้อมูลอะไรที่กิจการบันทึกบัญชีผิดพลาด หรือยังไม่สมบูรณ์ ก็ควรจะต้องมีการแก้ไขลงในสมุดรายวันทั่วไป และผ่านไปยังบัญชีประเภทตามกระบวนการของทางบัญชีด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจากโจทย์ของบริษัทจำหลัดนั้น มีรายการใดบ้างที่ควรจะต้องปรับปรุงในสมุดรายวันทั่วไปนะครับ เราจะเห็นว่านะครับ รายการที่สามนะครับ กิจการก็ควรจะต้องปรับปรุงนะครับ รายการที่ห้า รายการที่หก และรายการที่เจ็ดนะครับ มีอยู่ด้วยกันสี่รายการนะครับ ที่ต้องปรับปรุงในสมุดรายวันของกิจการ เรามาเริ่มกันที่รายการที่สามกันก่อนนะครับ รายการที่สามก็คือธนาคารเก็บเงินจากตั๋วเงินได้พร้อมกับดอกเบี้ยนะครับ เมื่อธนาคารเก็บเงินได้ก็แปลว่าเงินฝากของกิจการจะต้องเพิ่มขึ้น ดังนั้นกิจการก็ควรจะต้องเพิ่มยอดเงินฝากนะครับ การเพิ่มยอดเงินฝากก็คือการเดบิตด้วยเงินฝากธนาคาร และเมื่อได้เงินจาก ตั๋วเงินแล้วนะครับ ก็ควรจะต้องล้างตั๋วเงินออกไปนะครับ ตั๋วเงินที่เราได้เงินนั้นมันเป็นตั๋วเงินรับ เมื่อเราได้เงินแล้วเราก็ควรจะต้องล้างตั๋วเงินรับนะครับ ตั๋วเงินรับเป็นสินทรัพย์ เวลาล้างออกก็คือลดยอดลง ก็ต้องลงทางด้านเครดิต จึงเครดิตด้วยตั๋วเงินรับ ด้วยมูลค่าของตั๋วก็คือ หนึ่งหมื่น บาท ตั๋วนั้นได้รับดอกเบี้ยด้วย ดอกเบี้ยนั้นทำให้ยอดเงินฝากเพิ่มขึ้นนะครับ ดอกเบี้ยที่เราได้รับเรียกว่าดอกเบี้ยรับ ดอกเบี้ยรับถือเป็นรายได้จะต้องอยู่ทางด้านเครดิต และทั้งหมดสองรายการนี้ทำให้ยอดเงินฝากของกิจการเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท นี่การบันทึกในรายการที่สามนะครับ ที่กิจการควรจะต้องปรับปรุงเพิ่มยอดเงินฝากของกิจการเข้าไปนะครับ